ไม่เก่งหรอก
Justice ain't gonna dispense itself.
แหกปากอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ลืมเบาลำโพงกันด้วยหูฟังดูหูแตก ระวังหูแตกกันด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chill Chill อี พี สี่ กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่กับ game bacon เกมนี้เนี่ยก็จะมาบอกว่า bacon เนี่ยสามารถไปอยู่ส่วนไหนของโลกได้บ้าง ผมเนี่ยชอบกิน bacon มากเลย เพื่อนๆชอบกิน bacon กันไหม bacon ในด่านแรกเนี่ย bacon จะอยู่ในเบอร์เกอร์ อืม หรือเบอร์เกอร์อยู่ใน bacon อืมอันนี้ก็เป็นปกติที่เราเจอกันไงปั๊บ ปุ๊บเราต้องกระดก อ๋อ ง่ายเกิน game ต่อไปอืม bacon อยู่บนขนมปัง อยู่บนขนมปัง อยู่บนขนมปังไป สวยเออ bacon อยู่บนขนมปัง bacon อยู่บนขนมปัง bacon ไปอยู่บนคะ เดี๋ยวนะ เพิ่งด่านสองเอง โอเคปึ๊บเบาๆเบาๆ bacon ไปอยู่ขนมปังเบาๆฮึบ ใจเย็นๆ ฮึบเบาๆหืมพระเจ้าเหอะ เนี่ยมันมันยากไปไหมเนี่ย bacon ฮึบเบาๆสวยสวยโอ้โหโปเฮ bacon อันนี้จะเป็น bacon ไขมันฉ่ำๆเนื้อนุ่มๆ on top อยู่บนแพนเค้กที่น่ากินชุ่มฉ่ำนุ่มหนึบสุดยอด ต่อมา เป็น bacon ที่ อยู่กับน้ำสับปะรดปั่น <laughs> มันไปอยู่กับน้ำสับปะรดปั่นได้ยังไงวะเนี่ย bacon กับน้ำสับปะรดปั่น ไป ฮึบเบาๆโอ้อันนี้เบาไม่ได้อันนี้เบาไม่ได้คุณผู้ชมเฮ้ยอีกทีได้อีกทีอีกทีสวยได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่ฮึบสวย bacon เนื้อชุ่มฉ่ำ อยู่ในน้ำสับปะรดที่หวานอมเปรี้ยวกำลังดี แช่อิ่มตัวอยู่ในนั้นนะ จนเนื้อ bacon ได้บวมตัวขึ้นเบ bacon อยู่ <laughs> bacon อยู่บน <laughs> ธงอเมริกา <laughs> What ไป ฮึบสูงสูงสวย bacon เนื้อชุ่มฉ่ำ ที่วางพาดไว้บนธงอเมริกา ที่เป็นรูปแผนที่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> bacon bacon บนทหารขี่ม้า ทหารน่าจะเป็นทหารของ เอ่อเอ่อชาวยุโรป ยุคกลาง นะครับ <laughs> คนสมัยก่อนก็ยังมี bacon กินอยู่อืม ปุ๊บไป bacon โอ้โหโปเชอยู่บนพอดีมือ bacon ที่หวานกรอบ จากน้ำสับปะรดเมื่อแก้วที่แล้ว on top อยู่บนนาโฟนิโอ เบคอนนา bacon อยู่บน ความเชื่อในตัวเอง ความเชื่อในตัว ความเชื่อในตัวเองคุณผู้ชม อืมความเชื่อในตัวเองเนี่ยคือเราเชื่อว่า มี bacon ตัวเรามี bacon เนี่ย bacon ก็จะอยู่บนนั้น ฮึบ สวยฮึบไปง่ายๆไม่ยากไม่ยากครับคุณผู้ชมสวยโอ้โห สวยงาม bacon ที่แสนสวยงามวางพาดอยู่บนรอยโค้งของตัวบีของคำว่า believe คุณต้องเชื่อมั่น bacon อยู่บนเฟรนช์ฟรายโอ้วันนี้ standard เลย standard เลยทุกคน bacon ที่อยู่บนเป็น bacon กินกับเฟรนช์ฟรายแล้วนะ bacon เนี่ยกินกับเฟรนช์ฟรายอร่อยนะคุณผู้ชมเพิ่งเคยกินไหม bacon กับเฟรนช์ฟรายเนี่ยสุดยอดเลย ฮึบ เฮ้ย bacon กับเฟรนช์ฟรายแสนแสนอาร์ bacon วางตรงๆสวยสวยพาดอย่างสวยงาม bacon ที่แสนชุ่มฉ่ำ เนื้อหนานุ่มกำลังพอดี on top อยู่บนเฟรนช์ฟรายที่อยู่ในกล่องสีแดงและชื่อย่อตัวบี พร้อมกับซอสมะเขือเทศที่ไม่ได้เสิร์ฟมาคู่กัน <laughs> เบคอนอยู่บน สาวรับใช้ก็คือเหมือนเราเนี่ยเราคือการทอด bacon ให้สาวรับใช้ได้กินนะคุณผู้ชมนี่ไง bacon อยู่กับเราได้ทุกที่จริงๆ ผมเชื่อมั่น <laughs> สวย bacon ที่แสนชุ่มชุ่มฉ่ำอยู่บนหน้าตักสาวใช้ภายในบ้าน และรอยยิ้มอันแสนกรุ้มกลิ่มและเคล้าเคล้าคลอคลุกเคี้ยว อัน ด้วยความอร่อยอร่อย อยู่ในแก้ว โอ้สวย bacon ที่อิงองศากำลังพอดี อยู่ภายในเลดไวน์อันแสนชุ่มฉ่ำและหอมกลิ่นองุ่นที่ทิ่มแทงรูจมูกของเพื่อนๆขึ้นมาได้อย่างลงตัว bacon bacon ในกราฟหุ้นขึ้นกราฟงบประมาณประจำปี ก็ถ้าเกิดงบเอ่อประมาณประจำปีของบริษัทเนี่ยถ้าเราแบบว่างบที่มันค่อนข้างจะไม่ดีเราก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนลงมากิน bacon อาจจะกินแต่ bacon ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นมันก็อยู่หนึ่งในชีวิตประจำวันของเราอยู่ดีนะคุณผู้ชมครับ bacon ด้วยเออ อืมแล้วหลังจาก bacon นั้นถ้าเกิดกราฟยังทรงตัวและลงแบบนี้ <laughs> bacon ขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบ เบ bacon เนื้อเนียนนุ่มถูกตัดขาดด้วยรอยหยักของกราฟที่แสนยุ่งเหยิงขึ้นขึ้นลงลงของงบประมาณหากงบประมาณเรายังทรงตัวเป็นแบบนี้และลงเรื่อยๆเราจะเปลี่ยนจาก bacon เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งแทน สบายสบายคุณผู้ชมครับ game สบายสบาย game สบายสบายเหมือนเช่นเคย ไป สวยอ้า ฮึบ สวยเลย เลยไหมไม่เลยพออ้า ฮ่า มันไม่โยกเกินกีนี่นี่ฮึบ สวยไปจังหวะได้ถูกต้องกลางหลังพอดีเป๊ะ bacon ที่อยู่บน ผู้หญิงท่านหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชาวยุโรปยุคกลางอีกแล้ว เราก็จะเสิร์ฟ bacon นี้ให้กับนายหญิงคนนี้ได้ ได้รับประทานกัน เราจะต้อง ขออนุญาตนายหญิงเสิร์ฟลงบนกระบาลเลยก็แล้วกัน <laughs> อ๋อเขาคือโมนาลิซานั่นเอง bacon ที่แสนชุ่มฉ่ำ on top อยู่บน หัวโมนาลิซา ประสาทผมจะเสียแล้วนะ <laughs> นี่อะไร นี่คืออะไรครับคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรอันนี้คือหมูยอเออมันคือสลัดหมูยออย่างนั้นเออ bacon ที่อยู่ในสลัดหมูยอและ แอสพารากัสอย่างนั้นเลย ได้เลยพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเด้งดึง <laughs> bacon bacon ปลอมไปด้วยมันเด้งขนาดเนี้ย <laughs> What เฮ้ยเฮ้ย What the bacon เดี๋ยวเพื่อน ฮึบ สวย bacon เนื้อเนียนสวย วางโค้งได้รูปอยู่กับแอสพารากัสและหมูยออุบล <laughs> bacon bacon บน เอ่อเอ่อ บนรีวิว Google Play bacon ที่แสนเนียนนุ่ม วางอยู่บนคอมเมนต์รีวิว game ที่ฉลาดที่สุด เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย เออผม <laughs> ผมค่อนข้างอ่าอาจจะเป็นเอ่ออาจจะเป็น อ่าแบบสติกเกอร์ bacon ที่มันอยู่บนบนรีวิวก็ได้ครับคุณผู้ชมนะ อ่าอันนี้ต่อมาก็จะเป็นเอ่อ bacon บน <coughs> บนตัวตัวอักษรจีน อืม bacon บนตัวอักษรจีน <laughs> คิดได้ยังไงวะเนี่ย What What ไปสวยลูก เออจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้องจะสื่อว่าแบบว่าเออเออคนชาวจีนเนี่ยก็ ชอบกิน bacon เหมือนกัน แล้วก็ได้อาจจะมีการนำส่วนผสมบางอย่างที่เป็นเอ่อเกี่ยวกับน้ำมันมาเป็น เป็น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  เป็น เอ่อครับ สวยสวยอย่างนี้สวยองศาได้ องศาได้ bacon บน งานภาพวาด เป็นภาพอาร์ต ที่ค่อนข้างโอ้อันนี้จะต้ององศาจะต้องสูงนิดหนึ่งเพื่อให้เขาเนี่ยได้ on top อยู่ด้านบน เพื่อให้น้อง bacon ของเราได้ on top on top ด้วย bacon เด้งดึง เชฟจะไม่ยอมคุณผู้ชมโอ้โหเสยขนาดนี้ ฮึบ สวย on top bacon โอ้อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ bacon on top บนด่านที่สิบเจ็ด เฮ้ยสวยสวยอ้าอย่าอย่าอย่าโอ้โหพระเจ้าเหอะ พระเจ้าเหอะ เหอะฮึบโอ้โหแรงไปหน่อยฮึบ เฮ้ยฮึบสวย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 คงลงเลยว่ายเวียง อึบต่อเนื่อง สวย อืม นิ่งๆ อันนี้ค่อนข้างยากคุณผู้ชม อันนี้พื้นที่ ในการ on top ของตัวน้อง bacon ของเรานั้นค่อนข้างมีพื้นที่จำกัด เพราะฉะนั้นเชฟผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะต้องกะระยะ ให้ดีกว่านี้ แล้วก็ใจเย็นๆ ค่อยๆ ปล่อย bacon ลงมาช้าๆ ให้ไหลไปตามกระทะ แล้วก็เสยขึ้นเพื่อเสิร์ฟ โตโตโตใจเย็นสวยยังไงครับ ยังไงครับ คือนี่โอ้โหนี่ game นี้ bacon อันแสนชุ่มฉ่ำ ได้ on top อยู่บนหมายเลขสิบเจ็ดที่แสนสวยงามและแคบเหลือเกิน โอ้ bacon ในกระปุก ทิป โอเคเราจะให้ทิปเขาด้วย bacon นะฮะนี่เป็นเรื่องที่เอ่อ ไม่แปลกเท่าไหร่แล้วก็เหมือนแบบว่าเราแบบเราจะช่วยเหลือเขาแต่บางทีแล้วเนี่ยเราจะมีเศษไม่พอเราก็ให้ bacon เขาไปแทน นะครับ ปึ๊บโอ้โหแล้วแล้วต้องลงขวดด้วยเหรอ ต้องลงขวดด้วยปะเนี่ย โห ยากไปไหนอะ เพื่อน ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยอ๋ออ๋อให้ลงมันแบบสภาพเด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึงคุณผู้ชมเด้งดึง อืมรอช้าๆนิดใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคเริ่มนิ่งน้อง bacon เริ่มนิ่งน้อง bacon เริ่มสงบแล้วเราก็ปล่อยน้อง bacon มาแล้วก็ดันขึ้นเลยฮ่า ฮ่า อ่าฮ่า อ่าฮ่า เฮ้ยหรือจริงๆตัวผมนี่มันโคตรเก่งวะ bacon ที่แสนชุ่มฉ่ำวางข้างกับเหรียญที่อยู่ในขวดทิปกับให้กับพนักงานได้อิ่มหนำกันอย่างสำราญอู้ เอาน้อง bacon ไปให้น้องหมาน้อย น้อง bacon on top หมาน้อย เก่งมากเลย bacon อยู่บนพิซซ่าจริงๆก็เป็นเรื่องปกติที่ bacon อยู่บนโอ้โหมันง่ายเกินไป ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่หรอ bacon ใน ยู เอฟ โอ เดี๋ยวคือยังไงเราต้องโยนไปพาดข้างบนเขาหรือต้องโยนจากข้างล่างเข้าไปข้างใต้เพื่อให้เขาดูดหรือโยนจากข้างล่างเข้าไปด้านข้างเพื่อเอียงไปด้านบนแล้วไปด้าน เราจะต้องเอาไปให้ ผมว่าระยะระยะมันไม่สูงพอเลย พระเจ้าเหอดาน ฮึบ ฮึบ อืม ทำไมอยู่ๆ game ก็ slow motion ขึ้นมา น้อง bacon มีความหงิกงอ นี่ bacon ได้ทอดกรอบมาแล้วอย่างนั้นหรืออย่างนี้เราก็ผ่า โยนลงช้าๆและปล่อยให้ไหลแล้วเราก็เสยขึ้น ด้วยความ เซียน สวยสวบไปดิ bacon ที่เราเสิร์ฟให้กับ ยู เอฟ โอ ร้านเราตอนนี้ค่อนข้างที่จะ top form และโด่งดังไปถึงนอกโลกจนมนุษย์ต่างดาวจะต้องเข้ามาเพื่อสั่งและดูด bacon ของเราขึ้นไป bacon บน บน หมาเงาที่ทำจากมือเราเอง อืมจริงๆน้องหมาเงาเนี่ยก็อาจจะอยากหิว bacon เหมือนเช่นน้องหมา ตัวเมื่อกี้นี้ แล้วเราจำเป็นต้องเสิร์ฟลูกค้าเราจะไม่เกี่ยงลูกค้า เราจะไม่เกี่ยงลูกค้าเป็นอันขาดเพราะฉะนั้นลูกค้าคือพระเจ้าสวย เสิร์ฟ เสิร์ฟ เชิญรับประทานได้ครับคุณ เงาหมาจากมือเรา โอ้ bacon บนไฟอ่านี่คือการที่เราเนี่ย จิว bacon กับกระทะชั่วครู่นิดหนึ่งและโยนลงกองไฟเพื่อให้ bacon นั้นเกิดการหดตัวและกรุบกรอบมากยิ่งขึ้น นี่เป็นวิธีทำอาหารแบบว่าพื้น วิธีทำอาหารที่พื้นฐานเพราะเป็นวิธีทำอาหารที่ พื้นเป็นวิธีทำอาหารเป็นวิธีทำอาหารที่พื้นฐานพอสมควรครับคุณผู้ชมฮะ สวยงามครับ สวยงามครับ วางสวยๆอยู่บนยอดของเปลวไฟที่ไม่รู้ทรงตัวได้ยังไง โอ้ bacon ที่อยู่ในกล่องโหวต เราจะต้องเสิร์ฟลงกล่องโหวต มันง่ายสาระเกิน ผมเริ่มเซียนนะคุณผู้ชม bacon บนกองปราสาททราย อ้าว bacon ที่วางอยู่บนทรายโดยที่ไม่รู้ว่า จะเลอะหรือเปล่าแต่จากที่ดูแล้ว น่าจะไม่เลอะ เป็นไปได้ยังไงกันครับ อู้นี่เราจะเสิร์ฟที่โต๊ะอาหารแล้วสงสัยมีลูกค้า วี ไอ พี เข้ามาสั่งจองรอสักครู่นะครับคุณลูกค้า bacon มาเสิร์ฟแล้วครับในแก้วไวน์ของคุณลูกค้าของคุณผู้ชายนะครับคุณผู้ชายได้ครับ bacon ที่แสนนุ่มยุ่มเยิ้มเสิร์ฟมาภายในแก้วไวน์ตามที่คุณผู้ชายได้สั่ง เชิญรับประทานได้อย่างสุนทรียภาพนะครับ bacon อยู่บนน้องแมวเดิม ตาตามองด้วยปึ๊บเดี๋ยวขอกลับกลับด้านสักครู่น้องแมวเฮ้ย สวยยังได้อยู่ยังได้อยู่เราเริ่มต้นกันใหม่เราเริ่มต้นกันใหม่น้องแมวน้องแมว สวยงามครับ <laughs> bacon on top น้องแมว เชิญลูกค้าท่านต่อไปครับ ลูกค้า พอดีว่าลูกค้าเรานั้นได้อาศัยอยู่ในชักโครกเราจะเป็นจะต้องเสิร์ฟ เสิร์ฟ bacon ลงชักโครกจริงๆเราไม่ใช่การกินทิ้งกินขว้างนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือเอ่ออาจจะเป็นประตูเป็นห้องใต้ดินที่หลบซ่อนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเราค่อนข้างที่จะเอ่อ secret และ private พอสมควรรอสักครู่นะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมขอให้น้อง bacon สงบเสียอารมณ์สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะเจลแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเองนะครับ bacon มาเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟ น้ำกระฉูดด้วย bacon ที่เสิร์ฟในชักโครก ห้องน้ำที่เป็นทางเข้าประตูลับของห้องนิรภัยส่วนตัวของลูกค้า private ของเราเอง ฮะ เบก <laughs> What bacon บนพระอาทิตย์แล้วดูอันน้อง อ่า bacon ไป bacon เรา go to จักรวาลไปแล้ว bacon นั้นมีการได้ส่ง ออกนอกโลก ไปแล้วครับจังหวะนี้ชนเผ่า ของดาวอาทิตย์ เอ่อชอบกิน bacon ที่มีความไหม้ ค่อนข้างเอ่อ ไม่ค่อยเล็กน้อยเท่าไหร่แต่ว่าเป็น bacon ที่ถูกปากทางชนเผ่าดวงอาทิตย์ พอสมควรนะครับคุณผู้ชม <laughs> bacon bacon บนมือคาวบอยโอเคผมว่าง่ายอันนี้ไม่ยากเลยปล่อยไหลจบ สวย bacon อยู่บน หมู หมูกระปุก bacon บนหมู เบ เฮ้ยอ่าสวย ฮึบ ฮึบ อีกนิดอีกนิดฮึบอยู่ได้เบาๆสวยพัดอาลาขายฮึบโอ้เบาเกินอันนี้ก็เบาไป คุณค้ารอสักครู่นะครับคุณหมูผมก็เอา bacon ไปเสิร์ฟครับสักครู่นะครับพอดีว่า อืมกระทะกระทะพอดีว่ากระทะมัน projectile ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คุณลูกค้าเออแรงเกินเดี๋ยวจริงๆไม่น่ายากเลยนะเนี้ย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยแรงไปต้องทำใจเย็นๆปล่อยน้อง bacon ให้อยู่นิ่งๆสงบสงบเราก็ค่อยๆ ปล่อยน้องลงมาเคลื่อนที่ไปกับกระทะช้าๆ ช้าๆลูกช้าๆโอเค สวย อึ๊บ ไม่ยากไม่ยากได้ได้เหอะโอ้โหขอร้อง ฮึบฮึบ ไป โอ้โหนี่ไกลเกินไกลเกินต้องเบากว่านี้นิดนึง เบากว่านี้นิดนึงเฮ้ยได้ได้อย่างนี้สวย โอ้โห bacon bacon ในตู้จดหมาย อันนี้ต้องเน้นความสูงฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เทคเดียวผ่าน bacon ที่เสิร์ฟถึงหน้าบ้านคุณผ่านตู้จดหมายอันหอมกรุ่น ทางร้านเราก็มีบริการส่งเดลิเวอรี่ด้วยนะครับ อันนี้คืออะไรอะไข่กามาเช่เหรอ คือไข่กามาเช่ใช่ไหม bacon บนไข่กามาเช่ไข่ โห ผมว่าผม <laughs> ดูทรงละ ฮึบ <laughs> ดูทรงละ อึ๊บ เฮ้ยสวยสวยเฮ้ยพึ่งพึ่ง พึ่งแล้วอ้า ฮะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นปึ๊บปล่อยเบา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 ๆอื้อ วันนี้มันจะไปลงตรงไหนต้องไปเกี่ยวกับมงกุฎเหรอเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอือหือแล้วมันบนไก่กามาเช่ เลยไปไกลเฮ้ยเด้งส เกือบสวย อีกนิด ไปไกลละ อืม อืม แล้วอีก ขอร้องเพื่อนโอ้อันนี้แม่ง ผู้ชมไข่กามาเช่ เพื่อนอื้อไปเร็วสวยโอ้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ เออทำไมอากาศมันร้อนห้องมันร้อนไปหมดเลย ฮึบ สวยสวย ก็ คุณผู้ชมฮะผมไม่ไหวแล้วจริงครับ โอ้ยแสบคอเหลือเกินก็ถ้าใครชอบนะฮะก็ คอมเมนต์มาได้ถ้าอยากให้ผมเล่น น้อง bacon นี้อีกก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยผมก็จะมาเล่นอีกนะครับถ้าเกิด มีคนชอบเยอะก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจนะฮะ กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอฝากด้วยนะครับไว้เรามาเป็นแก๊งเดียวกันในช่อง GanGgap นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า จี จี จ้า